สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านด้วยนะครับผมและก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม 9,000 กว่าท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดนะครับขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพิยาการคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพิยาการคลิปต่อไปนะครับผมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีเมษนะครับผมประจำเดือนเมษายนนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับผม ประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับผมของชาวราศีเมษนะครับผม สำหรับดวงการงานของชาวราศีเมษนะช่วงประมาณปลายเดือนมีนาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมค่อนข้างจะมีเรื่องราวปั่นป่วนและค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันเข้ามาสู่ชาวราศีเมษหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงการงานอะไรบางอย่างนะผมหรือในบางคนอาจจะเปลี่ยนงานไปเลยก็เป็นไปได้นะผมหรือในบางคนก็อาจจะมีปัญหาที่เข้ามากับการงานของคุณหนักหนาสาหัสพอสมควรค่อนข้างจะเป็นช่วงที่คุณปั่นป่วนและชุลมุนวุ่นวายมากพอสมควรนะครับผมแต่คุณก็จะใช้การตัดสินใจที่ดีในการแก้ไขปัญหาได้อย่างใช้ความสามารถได้อย่างดีมากพอสมควรเลยนะครับผมมาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามานะผมแต่ชาวราศีเมษก็เหมือนกับจัดเตรียมที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าเตรียมช่องทางเตรียมลู่ทางเอาไว้ดีพอสมควรแล้วนะผมทำให้ถึงแม้จะมีปัญหามีเรื่องราวปั่นป่วนอะไรมามากพอสมควรแต่คุณก็ไม่ได้แบบว่ายังไงครับไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าไม่ได้แบบว่าทำให้ชาวราศีเมษย่ำแย่ลงไปเลยนะผมคุณมีการตัดสินใจแบบเฉียบพลันแล้วสามารถแก้ไขปัญหาไปได้อย่างดีหรือในบางคนนะครับผมถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งหรือกระทั่งเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรก็ตามนะผมกลับกลายเป็นการเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นนะครับผมมันเป็น judgment ขึ้นมาคู่กับ tower นะผมเพราะฉะนั้นถึงจะมีความปั่นป่วนอะไรเกิดขึ้นมาแต่มันกลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงนั้นอะสร้าง สร้างสิ่งดีๆขึ้นให้กับคุณซะมากกว่าสิ่งร้ายนะผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาอย่างเฉียบพลันแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดีให้กับชาวราศีเมษนะครับผมและการเปลี่ยนแปลงอันนั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะส่งแรงบวกให้กับชาวราศีเมษมากๆในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผมมันจะเป็นช่วงที่คุณได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอันมากนะผมไม่ว่าจะเป็นจากการที่คุณสามารถใช้การตัดสินใจที่ฉับไวในการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งในการที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนตำแหน่งหรือกระทั่งเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ตามนะผมคุณจะได้รับแรงสนับสนุนผลักดันจากคนรอบข้างแล้วก็คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยค่อนข้างที่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับจะมีการเจรจาอะไรต่างๆนานาของธุรกิจการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นและเป็นไปได้อย่างดีนะผมอาจจะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะเหมือนกับมีพลังในการพูดมีพลังในการเจรจาเป็นหลักเลยนะครับผมพูดอะไรเจรจาอะไรกับใครนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือใครๆต่างๆนานาก็ตามเนี่ยเขาจะชื่นชมในความสามารถของคุณไปซะหมดนะครับผมไม่ว่าจะพูดอะไรช่วงนี้เหมือนกับว่าเหมือนกับบางคนเนี่ยกึ่งๆจะมีสาริกาลิ้นทองเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะสามารถที่จะเจรจาอะไรได้แบบราบรื่นไปหมดนะครับผมและค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานมากๆนะผมแล้วก็ขอเข้าสู่ประมาณกลางเดือนเมษายนเนี่ยการงานของคุณจะมั่นคงมากๆนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะได้เกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็อาจจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมเป็น King of Pentacles นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในการงานของชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะรับแรงผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการตัดสินใจในการแก้ปัญหาได้อย่างเฉียบไวแล้วก็ทำให้อะไรต่างๆของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางบวกแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยนะครับผมในเดือนเมษายนนี้แล้วผมเกณฑ์การงานของคุณจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมในบางคนอาจจะถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือในบางคนอาจจะได้รับการโปรโมทหรือว่าผลักดันส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมตอนนี้คุณเจรจาอะไรกับลูกค้าหรือกับกระทั่งเจ้านายอะไรต่างๆนานาก็ตามเนี่ยเขาดูท่าทางจะเชื่อคุณทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าพลังในการเจรจาพลังในการพูดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่สูงมากๆนะผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดหรือว่าทำงานพวกทรงพวกเซลล์อะไรต่างๆก็ตามนะผมหรือกระทั่งงานค้าขายก็ตามนะผมช่วงนี้คุณค้าขายกับใครเขาก็เหมือนกับจะเอออไปกับคุณซะหมดนะครับผมงานใหญ่ที่คุณรอไว้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเอาซะด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมษว่าดวงการงานของคุณจะเป็นยังไงอีกในเดือนเมษายนนี้นะครับผมโอ้ ความสำเร็จรอคุณอยู่เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันก็ตามนะผมแต่การตัดสินใจอะไรของคุณอย่างที่บอกนะว่าค่อนข้างที่จะไปในทางที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเหมือนกับว่าได้รับยื่นเงื่อนไขในการที่จะไปทำงานที่ใหม่หรือกระทั่งในการที่จะรับมอบหมายตำแหน่งใหม่ๆก็ตามนะผมแต่การที่คุณตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกรับหรือไม่รับก็ตามนะผมจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเป็น The Sun นะครับผมความสำเร็จรอชาวราศีเมษอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยในบางคนนะครับผมอาจจะต้องทำงานจนแทบจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย ก็เป็นไปได้นะผมจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะเหนื่อยกับการทำงานมากพอสมควร แล้วก็อาจจะทำให้คุณแทบจะไม่มีเวลานะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตรียมตัวรับมือนะครับผมช่วงเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะทำงานหนักนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะต้อง ใช้แรงกายแรงใจในการที่จะทุ่มเทสมาธิกับการทำงานในครั้งนี้นะผมอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับผมเข้ามาหาชาวราศีเมษและจะทำให้คุณแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะครับผมในเดือนเมษายนนี้อาจเตรียมตัวแรงกายแรงใจให้พร้อมนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเกณฑ์การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมช่วงนี้คุณเจรจาอะไรกับใคร ก็ค่อนข้างจะไปในทางทิศทางที่บวกนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีช่องทางหรือมีอะไรต่างๆนานาที่คุณตั้งใจเอาไว้นะผมคุณลงมือทำได้เลยในช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างจะสูงมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะครับต่อไปนะผมดูดวงการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมดวงการงานของคุณจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเลยนะครับมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้กันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีเมษ ในช่วงเดือน เมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมีนาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมคุณถือว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างจะสะดุดค่อนข้างจะมีปัญหามากพอสมควรนะครับผมคนที่ให้ความสัญญากับคุณว่าเฮ้ยจะมีการเงินหรือว่ามีหรือกระทั่งกับคนที่อาจจะติดเงินติดทองคุณ หรือว่าคู่ค้าที่ให้คำสัญญาอะไรกับคุณเนี่ยเขากลับผิดคำสัญญาแล้วผมผิดคำพูดนะโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณมีคนที่คุณแบบว่าเหมือนกับให้ยืมเงินไปแล้วเขาสัญญาว่าจะคืนนะครับผมเขาอาจจะเบี้ยวอาจจะไม่ได้ทำตามนัดหมายนะผมหรือว่ากระทั่งกับลูกค้าอะไรต่างๆ ที่อาจจะนัดหมายอะไรกับคุณกลับกลายเป็นเขาไม่ให้ความร่วมมือกับคุณหรือว่าผิดคำสัญญาไปซะอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะสืบทอดสืบเนื่องมาจากการงานก็เป็นไปได้นะผมเพราะการงานของคุณเนี่ยก็เจอ Tower นะผมการเงินของคุณก็เช่นกันนะครับผมอาจจะไปเจอกับเรื่องราวที่ลูกค้าสั่งออเดอร์แล้วอาจจะยกเลิกก็เป็นไปได้นะผมหรืออาจจะโดนเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสะดุดทั้งการงานและการเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยคุณน่าจะมีปัญหานะมีปัญหากับคนรอบข้าง แล้วก็น่าจะเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากพอสมควรเพราะว่ากระทบมาทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมแต่พอเข้าสู่ประมาณสักต้นเดือนมีนาคมนะผมเกณฑ์การงานเกณฑ์การเงินของคุณจะกลับมามีทิศทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการเงินที่มีการสะดุดหรือว่ามีการที่บอกว่าเหมือนกับเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุ หรือกระทั่งโดนคนเบี้ยวนัดผิดนัดอะไรก็ตามนะผมคุณจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผมเงินทองจะเข้ามาได้ดีมากขึ้นนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การผลักดันสนับสนุนนะครับผมในบางคนเนี่ยอย่างที่บอกนะคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทนะผมเพราะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าคุณสามารถจัดการหรือว่าสามารถที่จะเคลียร์กับปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะผมทำให้คุณอาจจะได้รับทั้งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้รับการทั้งปรับเงินเดือนขึ้นก็เป็นไปได้นะผมเป็นตัว10เหรียญขึ้นมาคู่กับตัว King of Wands นะผมแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมีทิศทางที่กลับมามั่นคงได้อย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและคุณก็จะค่อนข้างที่จะมีความลื่นไหลหรือมีแรงผลักดันทางการเงินที่ค่อนข้างจะไปได้ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะผมเกณฑ์การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมว่าเป็น2ถ้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างนะผมไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินก็ตามนะผมและการเงินของคุณเนี่ยก็จากที่มันอาจจะติดขัดไปบ้างนะผมในช่วงปลายเดือนมีนาคมก็จะกลับมาค่อนข้างจะลื่นไหลและเงินของคุณก็จะกลับมาไม่ขาดมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเดือนเมษายนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับดวงการเงินของชาวราศีเมษนะครับผมว่าดวงการเงินจะเป็นยังไงอีกนะครับ โอ้ดวงของคุณนะครับผมดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความพยายามในการที่จะเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆของคุณด้วยนะผมเป็นตัวสแตงนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความทุ่มเทความอุตสาหะแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับผมในความที่จะในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือต่างๆนะผมจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเห็นในความสามารถของคุณนะครับผมแต่ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองหรือมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายอยู่บ้างไหมในเดือนเมษายนนี้ก็มีเหมือนกันนะผมเป็น High Priestess นะผมในวันไหนที่เงินเข้าเยอะก็เยอะในวันไหนที่เงินออกเยอะก็เยอะเช่นกันนะครับผมมีความผันผวนไม่ใช่น้อยเช่นกันนะแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้ย่ำแย่เหมือนช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับผมจะเป็นเดือนเมษายนที่การงานการเงินของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะโดยเฉพาะการงานนะแต่การเงินเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่ใช้จ่ายบ้างในบางช่วงของเดือนก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเงินไม่ขาดมือนะผมหาได้เท่าไหร่ก็สามารถที่จะมีเพียงพอกับการใช้จ่ายนะผมสำหรับชาวราศีเมษนะผมอาการงานการเงินจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมการงานเนี่ยคุณเด่นมากๆแต่การเงินเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ถึงดีปานกลางก็แล้วกันนะครับผมถือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายมากพอสมควรเหมือนกันแต่เงินของคุณก็จะไม่ได้ขาดมือแล้วก็จะมีเงินให้ใช้ไปตลอดเดือนนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมถ้าคุณมีปัญหาเรื่องภาวะหนี้สินหรือเรื่องของการโดนโกงอะไรต่างๆเนี่ยน่าที่จะมีการแก้ไขปัญหาได้ดีมากขึ้นและเดือนเมษายนเนี่ยน่าที่จะมีการเคลียร์กันได้ลงตัวมากขึ้นนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับเดี๋ยวมาดูเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่านะครับผมทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับผมการงานการเงินของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะเดี๋ยวมาดูความรักของคุณกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนเมษายนนี้นะครับขอดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับผมชาวราศีเมษในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะค่อนข้างจะมีปัญหาทะเลาะกันใหญ่โตเอาซะบ่อยๆนะผมแล้วก็เป็นปัญหาที่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยจะยอมกันท่าเดียวนะผมค่อนข้างจะมีภาวะที่บางคนอาจจะเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะถึงขั้นที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อนะครับผมจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ดีเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยคุยอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะครับผมมีลักษณะของการที่ไม่ยอมกันท่าเดียวนะผมไม่ว่าจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักของคุณก็ตามนะผมค่อนข้างจะในบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเลยเถิดไป เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับญาติพี่น้องด้วยก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดแล้วก็มีความหนักอกหนักใจกับเรื่องของความรักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่พอเข้าสู่ประมาณสักต้นเดือนเมษายนนะครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ ต่างคนต่างจะอยู่แล้วก็มีลักษณะของการผ่อนคลายกันมากขึ้นนะครับผมเหมือนกับว่าคุณอาจจะทะเลาะกันค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วผมทำให้ต่างฝ่ายต่างอยากที่จะปลงอยากที่จะพักกันบ้างดีกว่านะผมเพราะว่าดูท่าทางแล้วสำหรับชาวราศีเมษนะบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ทะเลาะกันจนถึงขั้นจะต้องแบบว่า แยกกันอยู่สักพักหนึ่งก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็ในบางคนอาจจะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกนะผมแต่ว่าพอเข้าสู่ประมาณสักต้นเดือนเมษายนเนี่ยปัญหาอะไรต่างๆจะเริ่มผ่อนคลายลงนะผมแล้วก็ในบางคนถ้าไปเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าอกเข้าใจคุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมมาเป็นตัวของ King of Wands นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาอะไรต่างๆจะเบาบางลงนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยความรักของคุณก็จะผลิดอกออกผลกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมอาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าทะเลาะกันจนเหนื่อยแล้วนะผมแล้วก็เฮ้ยพอกันดีกว่านะผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะกลับมาสามัคคีกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการที่เป็นที่รอคอยของกันและกันมากขึ้นนะครับผมมาคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยจะยอมกันท่าเดียวนะผมแล้วก็ต่างฝ่ายต่างอาจจะถึงขั้นที่บางคนอาจจะต้องพักกันไปคนละมุมนะครับผมคุณก็จะมีลักษณะของการที่ใจเย็นซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นแล้วก็ความรักจะผลิดอกออกผลได้ดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนมีคู่สำหรับชาว คนที่เกิดในเดือน เมษายนนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมว่าในเดือนเมษายนนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ ดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับผมหลังจากที่คุณได้ปะทะคารมกันมาอย่างดุเดือดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับผมพอเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมซึ่งเป็นเดือนเกิดของชาวราศีเมษนะครับผมท่าทีของคนรักของคุณจะมีความอ่อนโยนให้กันและกันมากขึ้นนะครับผมจะมีลักษณะของการที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณทะเลาะกันหนักแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันจนถึงในขั้นที่บอกว่าอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันอาจจะต้องปรับจูนเรื่องของทิศทางความรักว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าถ้าหากว่ายังทะเลาะยังไม่ยอมกันอย่างนี้ต่อเนี่ยบางทีต่างฝ่ายต่างอาจจะต้องยอมพักกันไปหรือว่าแยกทางกันไปนะผมคุณก็เลยมีลักษณะของการที่ต่างฝ่ายต่างยังไงครับต่างยังคิดถึงความรักต่างยังคิดถึงวันคืนที่เคยดีๆกันซึ่งกันและกันมาอยู่นะผมทำให้ต่างฝ่ายต่างปรับท่าทีนะผมและเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรักกันมากขึ้นนะครับผมมีท่าทีของการอ่อนโยนกันมากขึ้นมีความเป็นคู่รักกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็การทะเลาะอะไรเบาะแว้งอะไรกันที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสในช่วงปลายเดือนเมษายนมีนาคมนะครับผมมันจะเบาบางลงและคุณจะมีทิศทางความรักที่ดีมากขึ้นได้ในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเกณฑ์ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะในบางคู่อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆกันมาบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะเคลียร์กันได้แล้วก็เกณฑ์ความรักของคุณก็จะกลับมาดีได้ในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวมาดูชาวโสดกันบ้างนะครับผมว่าชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะผมชาวโสดนะในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนี้นะผมคุณจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะมีตัวเลือกเข้ามามากพอสมควรนะแต่คุณก็จะมีเหมือนกับว่ายังไงครับ เหมือนกับค่อนข้างจะลังเลกับความรักมากพอสมควรนะแล้วก็ในบางคนอาจจะไปเจอกับปัญหาที่แบบว่าพอใครเข้ามาก็เหมือนจะมีเรื่องมีราวแล้วก็ไม่ค่อยจะถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะผมทำให้คุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะครับผมในบางคนอาจจะไปเจอเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มากีดกันความรักของคุณก็เป็นไปได้นะผมในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยดวงความรักไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยนะผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับผมทำให้ประมาณสักต้นเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะมีท่าทีของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางกับความรักนะผมค่อนข้างที่ปล่อยวางค่อนข้างที่เบื่อหน่ายแล้วก็ค่อนข้างจะไปเน้นกับความสำคัญของการทำงานซะมากกว่านะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะแต่ดวงความรักของคุณจะไปเปิดจริงๆประมาณกลางๆเดือนเมษายนนะครับผมอย่างที่บอกนะเหมือนคนมีคู่ก็เช่นกันนะผมดวงความรักของชาวราศีเมษสำหรับคนโสดนะคุณจะไปเจอคนที่คุณเหมือนกับว่าถูกอกถูกใจมากๆนะผมจะเป็นคนที่คุณรอคอยเอาซะเลยนะผมแล้วก็เป็นคนที่จะมาถึงแล้วก็ไม่ได้แบบว่าค่อยๆคุยกับคุณนะจะมาถึงแล้วก็มา in love กับคุณเลยนะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนหวานนะครับผมค่อนข้างจะมีความอ่อนหวานค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียบร้อยนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ออกแนวแบบว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนเลยนะครับผมถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็จะเป็นผู้ชายที่พูดเพราะนะผมพูดเพราะแล้วก็มีท่าทีที่ไม่ใช่แบบว่าพวกสายบูนะผมจะเป็นพวกแบบว่าสายหวานนะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีความโรแมนติกค่อนข้างที่จะมีความแบบว่าใจเย็นแล้วก็พูดจาแบบว่าสุภาพอ่อนโยนนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะดีมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาแบบข้ามขั้นเลยนะผมคุณจะไม่ได้แบบว่าแค่มาคุยกันหรือแค่พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคุณมีโอกาสที่จะพัฒนากับความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะผมที่คุณได้เจอเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนรักแรกพบเลยนะผมแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่โสดนะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่คุณถูกอกถูกใจและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แบบรวดเร็วมากๆนะผมเป็นตัว2ถ้วยไพ่ของคู่รักเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคนที่โสดนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ